ต่อไปจะเป็นการฝึกฟังและพูดบทสนทนาภาษาอังกฤษ ขอให้ทุกคนพูดตามค่ะ
Conversation. Listen and repeat.
May I help you? ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
Yes, I'd like to reserve a table for lunch. ค่ะ พอดีฉันอยากจะจองโต๊ะสำหรับอาหารกลางวันหน่อยค่ะ
How large of your group expecting? ไม่ทราบว่าต้องการจองกี่ที่คะ
Three couples. สามคู่ค่ะ
Would you like to reserve a private room? ต้องการจองเป็นแบบห้องส่วนตัวเลยไหมคะ
That sounds great. ดีเลยค่ะ
May I have your name, please? รบกวนขอทราบชื่อหน่อยค่ะ
My name is J J. ชื่อ เจ เจ ค่ะ
What time will you arrive? ไม่ทราบว่าจะมาถึงร้านประมาณกี่โมงคะ
Around eleven A M ประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ
Miss J J, we have reserved a private room for you at eleven A M. ชื่อคุณเจเจนะคะ เราได้ทำการจองห้องอาหารไว้แล้วเวลา สิบเอ็ด โมงเรียบร้อยค่ะ Thank you for Thai restaurant. ขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์ในบทสนทนาภาษาอังกฤษ
Learning vocabulary. Number one, expecting. การคาดคะเน Number two, reserve. การจอง Number three, couples. คู่ Number four, large. ขนาดใหญ่ Number five, private room. ห้องส่วนตัว